ทีนี้มาเบิ่งอาการ ซ่อมนะครับว่าถ้าเกิดว่าอุณหภูมิบ่ร้อนจั่งซี้เราสิเช็กจั่งใดเนาะ อันดับแรกนะครับไปไล่สายไฟตรง ไปจากชุดรีเลย์ตัวนี้ครับไปหาแผ่นทำความร้อนของเครื่องครับว่าสายไฟขาดบ่ สมมุติบ่ขาดนะครับเรามาเล็งที่รีเลย์เลยมันมีชุด แผงรีเลย์ชุดนี้นะครับ ไล่ไป บัดนี้ตามวงจรเป็นรีเลย์4ขาเนาะ4ขาจั่งซี้2ขาทางล่างนี่ครับ2ขาทางล่างตัวนี้กับตัวนี้ มันจะปล่อยไฟ12โวลต์จากระบบออกมา แล้ว2ขา ข้างบนนี่ขาที่แบบบ่อยู่ตรงกันนี่นะครับมันจะเป็น ข้างหนึ่งจะเป็นไฟ standby 220โวลต์มาไว้ แล้วก็อีกข้างหนึ่งจะสั่ง เมื่อมีไฟ12โวลต์มานะครับ ไฟ12โวลต์มาแล้ว ไฟ220โวลต์ขาตัวนี้มันจะไปแตะกันไป เฮ็ดให้ส่งไฟ220ไปหา ตัวทำความร้อนของมันนะครับ นี่ครับวิธีเช็ค ขานี่นะครับ ขานี่จะเป็น ไฟ standby 220โวลต์ ซึ่งเราเปลี่ยนออกแล้ว ขานี่จะเป็นไฟไปยังแผ่นทำความร้อนครับ ขานี่เป็นไฟ12โวลต์นะครับนี่สองขานี่เป็นไฟ12โวลต์มาสั่งให้รีเลย์ทำงานนะครับ ก็คืออาการ ที่มันบ่ร้อนนะครับเปลี่ยนรีเลย์ตัวเดียวนะครับ เปลี่ยนรีเลย์ตัวเดียวตัวนี้ก็ จบอาการครับผมก็เรียบร้อยนะครับการซ่อม เครื่องซีลรุ่น Full Auto นะครับรุ่น F08 นะครับ ครับของไผเสียก็ลองซ่อมเบิ่งตามนี้นะครับ นี่คือการซ่อมเครื่องซีลนะครับผมอาการ ก็คือ อุณหภูมิบ่ขึ้นตอนนี้ซ่อมเรียบร้อยแล้ว อุณหภูมิ เพิ่มขึ้นนะครับตามที่เราตั้งไว้ ตอนนี้ตั้งไว้อยู่190องศานะครับมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามที่ตั้งไว้ ประมาณ160 170นี่ก็ทดสอบซีลได้ครับทดสอบ นะครับ
หมูตัวเป็นๆเหรอหรือว่าหางฟิน
นี่นะครับ ตัดขอบ โอเคนะครับ ให้ไปเบิ่งไว้ว่าเราตั้งไว้เท่าใดนะครับ เรื่องอุณหภูมิ ตอนนี้ตั้งไว้192นะครับ พอ มันถึง192นะครับมันก็จะ ตัด ความร้อนที่192นี่ครับ มันก็จะอยู่ซ้ำนี้นะครับอุณหภูมิ โอเคนะครับตอนนี้คือซ่อมเรียบร้อยแล้ว